ทะเบียนรถ ต่อไปเขาบอกว่าใส่ชื่อคนได้แล้วนะ
วุฒินันท์999
อะไรเนี้ย
อย่างเงี้ยนะ
คุณสัญชัย69
เลขสวยนะเลขสวยนะ
ได้ ได้ ได้
ครับ
มาดูกันนะครับซึ่งรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะครับก็บอกว่าความคืบหน้าในการทำหลักเกณฑ์การประมูลหมายเลขทะเบียนรถของแผ่นป้ายทะเบียนรถที่มีลักษณะพิเศษ ซึ่งครม.ก็เห็นชอบนะครับว่าให้สามารถใช้อักษรผสมสระหรือวรรณยุกต์รวมกับหมายเลขทะเบียนที่เป็นที่ต้องการหรือเป็นที่นิยมได้
ครับ
นะครับโดยมีระยะเวลาเงื่อนไขการประมูลเลขทะเบียนของแผ่นรถป้ายทะเบียนที่มีลักษณะพิเศษเนี่ยก็จะเป็นสำหรับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลนะไม่เกิน7คน
ครับ
ซึ่งได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาไปแล้วนะครับเมื่อวันที่10กุมภาพันธ์2565นะครับก็เอาเป็นว่าใครที่สนใจตรงนี้ครับก็ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของทางกรม ขนส่งทางบกนะครับ ไปประเด็นนี้ได้
www.tabianrot.com
ตรงๆเลยแต่เป็นภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ นะครับท่านเข้าไปแจ้ง
ครับ
ชื่อสมมุติคุณอ๊อฟอยากจะได้วุฒินันท์999นะคุณอ๊อฟก็ไปแจ้งไว้แล้ว
หรือจะ รวย เฮงเฮงอะไรเงี้ย
ใช่
ฮะ
คือแต่ว่าต้องเป็นคำที่สุภาพเขาจะมีหลักเกณฑ์อยู่
ใช่ ใช่
นะครับแต่ว่าถ้าเป็นชื่อเราปกติเนี่ยก็ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
แล้วเดี๋ยวก็เขาจะไปใส่ในเลขทะเบียนแล้วก็จะเปิดประมูล
ใช่ครับ
เราก็เข้าไปประมูลต่อไปถ้าได้ก็จะเป็นชื่อเรา
ถูกต้อง ชื่อเรา
ส่วนเงินประมูลก็นำไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับอุบัติเหตุ
ถูก ใช่เลย
จาก การจราจรทางถนนต่างๆเป็นกองทุน
ใช่แต่ ครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นประโยคยาวๆว่าอย่างก็ไม่ไหวแล้ว
ครับนี่ คือห้ามเกิน7หลักไง
<laughs> ใช่
ทั้งรวมพยัญชนะรวมสระแล้วห้ามเกิน7หลัก
ครับ จะ
อย่างวุฒินันท์เนี่ยได้ไหม
ได้อยู่นะ
ได้สิ
ได้อยู่ได้อยู่แต
ประมาณ7 อย่างเงี้ยได้
่ถ้าบอกว่าขอให้เดินทางโดยปลอดภัย
อันนี้ยาวไป
ไอ้ยาวไป
อาจจะโชคดีร่ำรวย
<laughs> อะไรอย่างนั้น
999อะไรเงี้ยนะแต่ว่าไม่ได้ทุกทะเบียนนะเฉพาะทะเบียนที่เขาประมูล
ใช่ใช่ ครับ ใช่
ประมาณนี้นะครับยังไงเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ทะเบียนรถ
อ่า
.com